สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แต่ถ้าใครแบบทรงตัวไม่ดีก็จับผนัง จับราวไปอย่างนั้นนะครับค้างไว้นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เคยมีอาการปวดที่บริเวณน่องขาบ้างไหมครับปวดขานะล้าวลงไปถึงบริเวณน่องบางครั้งล้าวไปถึงส้นเท้าเลยวันนี้ผมจะมาสอนวิธีง่ายๆในการลดอาการปวดที่บริเวณน่องขาแล้วก็บริเวณหลังต้นขาด้วยตัวเองครับก่อนอื่นช่วยเช็คสัญญาณให้หน่อยครับว่าชมจากที่ไหนสัญญาณชัดไหมเดี๋ยวเราจะเริ่มออกกำลังกายกันครับอาการปวดที่มันล้าวลงไปขาจริงๆเนี่ยมันเกิดได้จากหลายสาเหตุนะครับอาจจะเป็นเส้นประสาทที่ลงไปเลี้ยงขาก็ได้นะครับโดนกดทับแล้วมันทำให้ปวดร้าวหรืออาจจะเป็นกล้ามเนื้อมันตึงก็ได้นะครับแต่ในวันนี้เราใช้วิธีนี้แก้ทั้งสองอาการนี้ได้หมดเลยเดี๋ยวมาดูกันครับอ่ะมาดูนะ อุปกรณ์ที่ใช้จะเป็นผนังแบบนี้นะนะครับอ่ะใช้นะท่าที่หนึ่งนะครับพอได้ไหมสัญญาณได้อยู่นะครับสัญญาณได้ไหม ชัดไหม ไม่มีใครตอบอ่ะดูนะท่าที่หนึ่งผมทำไปด้วยแล้วก็ตอบมาแล้วกันนะอ่ะดูนะให้เอาขาข้างที่เรา อ่าตึงนะครับกระดกข้อเท้าขึ้นเหยียดขาตรงๆในลักษณะนี้นะ ไปแปะไว้ที่ผนังแบบนี้ นะครับ แล้วก็ดันตัวเข้าหานะครับ ค้างไว้ นับหนึ่งถึงสามสิบนะครับอาจจะยี่สิบวิก็ได้ทำ สามถึงห้า รอบนะ นะครับข้างเดิมนะข้างนี้นะสมมุติผมชะอ่าผมตึงตรงนี้นะไปเข่าอย่างงอนะครับเข่าอย่างงอให้เหยียดเข่าตรงๆแล้วก็ดันตัวเข้าหาผนังในลักษณะนี้ ค้างไว้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ แบบนี้แล้วพักก่อน โอเคไหมครับพอได้ไหม ดูใหม่นะแล้วดันตัวเข้าหานะฮะขาเหยียดไปแปะที่นี่ ดันตัวก้นนี้ตรงๆเลยนะครับ ก้มหลังนิดนึงจะตึงมาเลยฮะตึงมาหมดเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ แล้วก็พัก เซตที่สองพอได้ไหมสัญญาณชัดอยู่ใช่ไหมครับชัดอยู่นะอ่ะ ไปต่อนะดูนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ ถ้าเป็นอาการชาจากเส้นประสาทให้ทำอีกข้างหนึ่งด้วย หรืออาการตึงจากเส้นประสาทให้ทำขาอีกข้างหนึ่งด้วยแต่ถ้าตึงจากกล้ามเนื้อเอาข้างนั้นแหละก็พอโอเคนะพอได้เนาะ สอง ท่าที่สองเอาขาข้างนี้นะครับ ไปข้างหลังในลักษณะนี้ครับเหยียดเข่าตรงๆส้นเท้าไม่เปิดนะ แล้วก็ก้มตัวลงในลักษณะนี้ครับ ค้างไว้ยี่สิบวิอ่าสามสิบวินาทีสามเซตเหมือนกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบแล้วก็พักนะครับ สามเซตนะครับ อย่างน้อยๆสักสามเซตนะแล้วก็ ถ้าใครตึงมากหน่อยก็ห้าเซต สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบแล้วพักสามเซตเนาะอีกทีหนึ่ง จะตึงมากเลยนะครับเข่าไม่งอนะครับส้นเท้าไม่เปิดปลายเท้าชี้ตรงๆแบบนี้ ยิ่งย่อเข่าฝั่งนี้ฝั่งตรงข้ามนะยิ่งย่อเข่าต่ำเท่าไหร่ขาข้างหลังจะยิ่งตึงมากขึ้นนะครับ ให้ตึงรู้สึกสบายๆตึงแล้วรับได้ไม่เจ็บนะครับถ้าใครทำเจ็บไม่เอานะฮะมันหนักไป ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบแล้วก็พักโอเคไหมพอได้นะสามท่าที่สามอาจจะเลือกท่าใดท่าหนึ่งไปก็ได้หรือว่าทำทั้งหมดเลยจะดีนะครับทำเช้ากับเย็นใช้สเต็ปหรือบันไดก็ได้ที่บ้านนะแล้วก็ ยืนแบบนี้นะ เอาขาข้างที่เราต้องการจะยืดนะ ขยับ ออกมาประมาณสักครึ่งหนึ่งนะแล้วก็ทิ้งส้นเท้าลงไป นะครับขาอีกข้างยืนสเต็ปที่สองแล้วก็ทิ้งส้นเท้าลงไป จะตึงที่บริเวณน่องทางด้านหลังนะครับ ค้างไว้สามสิบวินาทีสามเซตครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบแล้วพัก นะทำให้ครบหกท่าแล้วเดี๋ยวดูกันว่าอาการมันดีขึ้นไหมนะอาการตึงที่ว่านะ เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบแล้วพักโอเคเนาะผมทำประมาณสักสองเซตแล้วกันเดี๋ยวมันจะนานไปโอเคต่อนะครับต่อนะครับเอาขานะข้างที่เราต้องการไว้อย่างนี้ นะครับแล้วก้มตัวลงไปเลย ก้มตัวลงไปเลยนะครับค้างไว้นับหนึ่งถึงสามสิบทำสามเซตครับ แบบนี้ก็ได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าแต่ถ้าใครแบบทรงตัวไม่ดีก็จับผนัง จับราวไปอย่างนั้นนะครับให้มันตึงหลังข้อพับเข่านะ ได้ไหมพอได้เนาะ สัญญาณได้อยู่ใช่ไหมครับโอเค สามสิบแล้วพักทำไม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบแล้วพัก พอได้นะท่าที่สี่ถ้าจะให้ท่านี้มันยากขึ้นก็เอาขาพาดให้สูงขึ้นแล้วก็กระดก แบบนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ แล้วพัก โอเคไหมครับพอได้เนาะ ถ้าจะให้ท่านี้มันยากขึ้นก็คือยกขาสูงขึ้นวางบนบันอ่าบันไดก็ได้หรือว่า สตูต่ำๆแบบนี้ก็ได้นะครับอ่ะ อย่างนี้นะครับก็ได้เราเริ่มจากท่านี้ก่อนก็จะตึงนะถ้ายกขาจะยิ่งตึงก็จะตึงมาถึงแฮมสตริงตรงนี้ด้วยอ่ะทีนี้อาจจะมีอุปกรณ์เพิ่มในลักษณะนี้ลองดู ใส่สายรัดแบบนี้นะครับ แกะสาย แล้วก็ ใส่คล้องเข้าไปที่ เท้า เอาตัว ที่เป็นเส้นตรงนี้ไว้ข้างบน ตัวนี้ เอาไว้ตรงหลังข้อเท้าในลักษณะนี้คล้องไว้ แล้วก็ ตรงนั้นให้มันเป็นส้นเท้านะครับส้นเท้าจะออกมาเห็นไหมฮะมันจะออกมาโชว์ตรงนี้ แล้วก็ ขา พันตัวนี้ ตัวนี้ผมก็จะทำบ่อยอยู่ก่อนนอน เพราะมันตึงบ่อยมากไม่รู้ตึงจากเส้นประสาทหรือตึงจากกล้ามเนื้อ แบบนี้ครับ แล้วก็ก้มแตะปลายเท้ามือข้างตรงข้ามดึงขึ้นมืออีกข้างนึงก้ม จับไปถึงหน้าแข้งค้างไว้ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบแล้วผ่อน เวลานับนับในใจนะครับไอ้นี่นับให้ดูจะได้รู้ว่ามันกี่วินาทีนะ แต่เวลานับนับในใจนะพอนับในใจแล้วก็หายใจเข้าลึกหายใจออกยาวไปด้วยกล้ามเนื้อจะคลายมากยิ่งขึ้นนะครับ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบผ่อน สามถึงห้า เซตถ้ามันตึงมากก็สักห้าเซตถ้าตึงน้อยหน่อยก็สามเซตก็พอ โอเคไหมครับนี้ถ้าอยากให้มันตึงมากยิ่งขึ้นไปนอนทำบนเตียงอ่ะมาดูบนเตียงให้ให้เหยียดขาแบบนี้นะครับแล้วก็ ใช้เชือกนะยกขึ้นสูง ในลักษณะนี้ ค้างไว้นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ แล้วก็วางลงสามเซตเหมือนกันนะได้นะครับ ขาเข่าเหยียบตรงๆนะยิ่งยกสูงได้ยิ่งดีผู้หญิงก็จะยกสูงหน่อยไอ้เนี่ยมันตึงมากผมอะตึงมาก มีมีบางท่านถามว่าเอ๊ะทำไมขายังงออยู่เลยอะเพราะว่าขามันตึงมากถ้าตึงมากกว่านี้ผมเจ็บแล้วครับผมไม่ไหวแต่ถ้าใครไหวก็มาเลยนะมาเลยไม่ต้องมาทำแบบเดียวกันนะ เอาตามนี้นะครับพอได้เนาะ อ่าแล้วหัวไม่ต้องยกขึ้นมาคุยแบบนี้นะครับหัวก็นอนลงไป การที่เรายกลงมาเนี่ยมันจะทำให้เส้นประสาทตึงมากยิ่งขึ้นแล้วก็จะเจ็บ พอได้นะอ่าโอเค แบบนี้นะครับค้างไว้สามสิบวินาทีสามเซตนะแล้วเราทำพวกนี้ เช้ากับเย็นอย่างน้อยๆจะดีมากจะดีมากแล้วอาการตึงมันจะหายไปนะครับแล้วก็ไปออกกำลังกายเพิ่มหน่อยมันก็จะดีเวลาไปวิ่งหลังวิ่งแล้วก็ใช้อุปกรณ์พวกนี้หรือใช้ท่าพวกที่สอนไปจะช่วยได้อะท่าสุดท้ายอีกสักท่าหนึ่งนะท่านี้ ทำอย่างนี้นะครับ โอ้ยสายไม้มาพันพัน <laughs> อย่างนี้นะ ส้นเท้าวางอย่างนี้ปลายเท้าแล้วก็ ขยับตัวให้อย่างนี้นะ นอนงี้ก่อนแล้วก็ไต่มือขึ้นมันจะตึงที่น่องมากๆเลยผมตึงข้างซ้ายมากเพราะว่าเมื่อกี้ไม่ได้ยืดยืดแต่ขวา ค้างไว้นับหนึ่งถึงสามสิบ นะ ถ้าไม่ไหวก็สักยี่สิบก็ได้ บางคนจะบอกว่าเอ้ยเอาหัวทิ่มอย่างนี้ก็เวียนหัวสิ ก็อย่าทำนานครับถ้าไม่ไหวก็อย่าทำนานใครไหวทำได้ก็ทำทำไม่ได้ก็ไม่ต้องทำครับ มีท่าเยอะ อ่ะพอได้นะ ดูที่น่องนะโฟกัสที่น่องกับหลังข้อพับเข่านะจะตึงมากนะครับ ปลายเท้ามันจะเลยเตียงมานิดนึงนะ ไม่เลยก็ได้นะแต่ว่าเลยก็จะตึงกว่า โอเคไหม พอได้นะ ชอบท่านี้เหมือนกัน ทำแล้วได้สองข้างพร้อมกันเลยไม่ต้องทำข้างเดียวโอเค ประมาณนี้นะครับฝากไว้ด้วยครับกับรักษาให้ตรงจุดกับบัณฑิตครับใครที่มีคำถามมีข้อสงสัยอยากให้เราทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรก็ คอมเมนต์ไว้นะเดี๋ยวผมมาตามอ่านทุกคอมเมนต์ขอบคุณที่ติดตามนะแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเป็นการสนับสนุนเพจของเรานะแล้วก็ใครที่อยากจะปรึกษา ปัญหาสุขภาพก็ inbox เข้ามาใน Facebook Fanpage ที่กำลังไลฟ์อยู่เนี่ยนะครับบัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกนะแล้วก็ใน ไลน์ Official Account ของเรานะก็คือ แอทบัณฑิตคลินิกครับ แอท บี ยู เอ็น ดี ไอ ที ซี แอล ไอ เอ็น ไอ ซี เหนื่อย <laughs> หายใจไม่ทันใครอยากรักษากายภาพบำบัดก็โทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สาม หก เก้า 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 เจ็ด เจ็ด ครับคลินิกยังเปิดให้บริการนะครับ แล้วก็ มี telemedicine นะเป็นการรักษาทางออนไลน์นะครับให้คำปรึกษาออนไลน์นี่ก็มีค่าใช้จ่ายก็ inbox เข้ามาสอบถามรายละเอียดได้หรือว่าถ้าอยากจะให้ไป home visit ที่บ้านมีนักกายภาพไปดูแลที่บ้านเนี่ยนะครับช่วงในเขตกรุงเทพและปริมณฑลเนี่ยเราก็มีบริการถามได้นะครับเป็นนักกายภาพบำบัดของคลินิกเราเอง มีคำถามไหมครับจะมีคำถามที่ปวดเข่าทั้งด้านในยืดท่าไหนท่านี้เอามาดูนะ ขออนุญาตลงจากเตียง คือปวดเข่าด้านในมันจะเป็นกล้ามเนื้อขาหนีบตรงนี้ใช่ไหม ดังนั้นขาหนีบเราก็จะอยู่อย่างนี้ครับ อยู่อย่างนี้นะดันขาไปแล้วก็ เอียงขาลงให้มันตึงทิ้งตัวลงในลักษณะนี้ย่อเข่าข้างนี้ออก ค้างไว้ นับหนึ่งถึงสามสิบทำสามเซตเหมือนกันเลย เอาแรกเอาแรกงี้ก่อนแล้วกางขาออกจากกัน แล้วก็ทิ้งตัวไปด้านตรงข้ามที่ไม่ปวดนะ ขาข้างที่ปวดเนี่ยปลายเท้าอยู่อย่างนี้เลยครับแล้วก็หัก ยืดขาหนีบออกไปนะกล้ามเนื้อขาหนีบมันอาจจะตึงมากไปมันก็ทำให้เจ็บแล้วก็เข่าเวลาที่เวลาเดินเยอะๆเวลากล้ามเนื้อด้านในมันตึงอ่ะเข่ามันก็จะล้มเข้าข้างในก็จะฉีกแล้วหมอนรองกระดูกเข่าก็จะเริ่มเสื่อมสึกลงไปเพราะว่ามันลงน้ำหนักตรงนั้นเยอะก็ยืดมันหน่อยนะครับยืดเสร็จแล้วอย่าลืมออกกำลังกายก้นทางด้านนอกด้วยมันจะทำให้กล้ามเนื้อก้นเนี่ยมันสัมพันธ์กับกล้ามเนื้อทางด้านใน ถ้าคนที่ปวดเข่าด้านในส่วนใหญ่กล้ามเนื้อด้านในมันทำงานเยอะเกินไปเราเรียกว่ามัน overwork อ่ะมันทำงานเยอะอ่ะเดินทั้งวันเดินทั้งวันก็ยิ่งตึงตึงเสร็จก็จะปวดร้าวข้างในพวกนี้ก็ได้หรือนักฟุตบอลนะที่แบบไปวิ่งแล้วก็อาจจะเจ็บจากกล้ามเนื้อขาหนีบเพราะเวลาวิ่งเราใช้กล้ามเนื้องอสะโพกกับกล้ามเนื้อขาหนีบในการวิ่งช่วยดังนั้นก็จะฉีก ฉีกก็ต้องมายืดท่านี้ครับ นะยืดบ่อยๆเลยอ่ะสามเวลาโอเคไหมโอเคมีคำถามอีกไหมครับ
คนที่ ปวดตึงขาเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทสามารถทำพวกนี้ได้
ได้ได้ได้ผมทำประจำเลยท่าพวกนี้ทำเลยนะครับหมอนรองกระดูกทับเส้นต้องทำด้วยแล้วก็อย่าลืมทำท่าอื่นของหมอนรองกระดูกด้วยคือการดัด ให้หมอนรองกระดูกมันเข้าที่ ด้วยนะครับเพื่อจะให้ตัวหมอนมันกลับเข้าที่แล้วไอ้ตัวที่มันตึงร้าวลงขาเราค่อยไปแก้ทีหลังไม่ยากแต่ถ้าเราไม่แก้ที่ตัวหมอนรองกระดูกนะตัวร้าวลงขามันก็ร้าวอย่างนั้นแหละพอเรายืดเสร็จหายปวดกลับมามันยังทับอยู่อะ ยังไงก็ตึงดังนั้นต้องจัดการที่หมอนรองกระดูกก่อนเลยอันดับแรกแล้วก็พออาการร้าวลงขามันเริ่มดีขึ้นเราก็ค่อย แก้กันไปพร้อมๆกันแล้วอย่าทำให้มันปลิ้นมากเกินไปมันจะยิ่งไม่ดีครับโอเคประมาณนี้เนาะแล้วพบกันไลฟ์หน้านะครับสวัสดีครับ